นี่คือเมล็ดดอกอัลเลี่ยม ที่เมื่อออกดอกแล้วเขาจะมีสีสันสวยงาม จะทำการเพาะในวันนี้สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องป้านิตพืชและสวน Plants and Garden สำหรับคลิปนี้ป้านิตพาไปปลูกดอกไม้ชนิดหนึ่งที่มีสีสันสวยงามมาก แปลกตาทีเดียวนะคะ นั่นก็คือดอกอัลเลี่ยมค่ะ ตามป้านิตมา Allium หรือ Allium ป้านิตปลูกในช่วงฤดูใบไม้ร่วง นั่นก็คือในช่วงกันยาตุลาประมาณนี้นะคะ ด้วยหัวซึ่งจะมีลักษณะคล้ายหัวหอมใหญ่นะคะ เอาไว้ถึงช่วงเวลาที่ดอกเขายุบใบเขายุบแล้วป้านิตจะทำการเก็บหัว แล้วป้านิตจะทำคลิปออกมาให้ชมอีกครั้งหนึ่งนะคะ และนี่คือเมล็ดของดอกแอลเลียมที่ป้านิตจะทำการเพาะในวันนี้นะคะป้านิตจะเพาะลงในกระบะนี้นะคะ จะเพาะลงในหลุมละ สามถึงห้า เมตรนะคะ เอาไว้เวลาที่เขางอกขึ้นมาแล้ว ต้นไหนที่มันไม่สมบูรณ์ก็สามารถที่จะถอนออกได้ และต้นไหนที่สมบูรณ์ก็นำไปลงดินค่ะ Allium มีชื่อสามัญว่า Allium flower หรือ Giant Onion เป็นไม้หัวสกุลใกล้เคียงกับกระเทียมและหัวหอม ซึ่งมีมากกว่า ห้าร้อย ชนิด ใบและลำต้นไม่มีกลิ่น แต่ถ้าหากว่าฉีกหรือบีบก้านหรือใบ ก็จะมีกลิ่นคล้ายกับ หอม สีเขียวนะคะ ใบหอมอะไรประมาณนั้น Allium ชอบดินร่วน สามารถระบายน้ำได้ดี Allium นอกจากจะมีความสวยงามของดอกแล้วนะคะ เขาก็ยัง เป็นดอกไม้ชนิดหนึ่งที่โรงแรมใหญ่ๆต้องการเลยทีเดียวนะคะ นั่นก็หมายถึงว่า สามารถที่จะตัด เอาก้านและดอกของเขาเนี่ย ไป ปักแจกันตามโรงแรมนะคะ เมื่อวางเมล็ดลงในกระบะเพาะแล้ว ก็อย่าลืม รดน้ำด้วยนะคะ ด้วยความที่ดินของป้านิตนั้นออกจะชุ่มหน่อยนึงแล้ว ก็ ใช้ สเปรย์พรม และดูแลด้วยการสเปรย์แบบนี้ ทุกสามวัน
เป็นยังไงบ้างคะเพื่อนๆคะหลังจากที่รับชมคลิปนี้ เกี่ยวกับการปลูกหรือการเพาะดอกอัลเลี่ยม จากเมล็ดนะคะ เดี๋ยวเราติดตามชมใน โอกาสต่อไปอีกครั้งหนึ่งว่า ต้นของเขาจะเป็นอย่างไรนะคะ ขอบคุณที่ติดตามรับชมฝากกดแชร์กดไลค์กด ติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆในโอกาสต่อไป สวัสดีค่ะ